อ่าตามนี้นะ drawing diagram ของวงจร เอ่อเคาน์เตอร์ เขาบอกกล่อง control เคาน์เตอร์เครื่อง spot มันเป็นกล่องไอ้ control กันโง่กันพนักงานลืม spot ชิ้นงาน spot ไม่ครบจุด พอดีตัว control มันสายมันหลุด สายมันหลุดฉะนั้นเรา หาสายมันหลุดไปสามเส้นฉะนั้นเราหาสายเข้า terminal ไม่เจอพอดีไปเจอลายแทงมาอ่านะ ลายแทงเขาบอกว่าอะไร จาก line L มาผ่าน เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง คือ
ฟิว
ฟิว เอฟ หนึ่ง คือฟิว โอ้กล่องนี้ใช้งานมาร่วมๆเกือบสิบปีแล้ว เอฟ หนึ่ง คือฟิวนู่นฟิว นี่ฟิวเห็นไหม อ่าฟิว ผ่านมา ออกจากฟิวมา มานี่คือ emergency stop นี่ ออกจากฟิวมาเข้านี่ ออกจาก emergency stop มาเข้า เอ็กซ์ สอง เข้า terminal เข้า terminal เอ็กซ์ สอง มันจะอยู่ใน terminal นี่แหละ เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นั้นจะเป็น common สาย เป็น common สายทุกทุกเส้นนะ เป็น common สายเอ่อเอา เอาสาย line สาย L มาเป็นตัวจ่ายไฟให้อุปกรณ์ต่างๆ จ่ายไฟให้ common ของเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์สอง แล้วก็จ่ายให้พวกกลุ่ม กลุ่มสวิตช์ต่างๆที่เป็น common จ่าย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 โดยเส้นนี้เห็นไหมเส้นนี้มันจะมาจาก emergency แล้วก็มาจ่ายไฟ common ไว้เป็น เอาไฟออกไปใช้งานต่างๆ มาโดยเส้นนี้ ถ้าเรากดปุ่ม emergency ปุ่มนี้ ไฟเส้นนี้มันจะถูกตัด ตัดไปให้จ่ายไฟไฟเลี้ยงอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆ ในตู้ control เลย ถ้าเรากด emergency ปุ๊บไฟจะถูกตัดออกไป ไม่ให้มีไฟไปเลี้ยง ก็จะผ่านมาอุปกรณ์เอ่อเคาน์เตอร์หนึ่งผ่าน เอ่อ เอ็น โอ เคาน์เตอร์สอง เอ็น โอ แล้วก็ผ่าน ปุ่ม reset ปุ่มนี้ reset reset แล้วก็ผ่าน เอ็น โอ ของ อาร์ ห้า อาร์ ห้า คือ อาร์ ห้า คือ relay อันนี้คือเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์สอง แล้วก็พวก R คำว่า R คือ relay relay มีทั้งหมดห้าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยเขาเคยมีเขียน ไดแกรมไว้มี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง R สี่ R ห้า R สาม แล้วก็อุปกรณ์เอาเอาที่ว่าสั่งออกจากเคาน์เตอร์สั่งออกจากรีเลย์ ออกจาก R ออกไปใช้งานจะมี มีเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์สอง แล้วก็มีอ่า alarm เสียงเสียงเตือน ก็มีไฟโชว์ไฟครบ นับ เคาน์เตอร์นับจำนวน spot ชิ้นงานครบไฟเขียวโชว์ว่าครบแล้ว ก็มี ไฟเตือน ไฟเตือนคือไฟเตือน เส้นไหนวะ อ่าไฟนี้ alarm ไฟเตือน alarm ไฟเตือนพ่วงกับไอ้ buzzer เสียง มีเสียงเตือนด้วย นี่แหละการการไล่ไล่วงจรของวงจรรีเลย์ไล่ไล่ง่ายๆไล่ไล่ตามแถวนะ แถวหนึ่งไล่มาแถวนี้ก่อน ไล่มาแถวนี้ถึงนี่จบแล้ว ก็ไล่แถวสองนี่แถวนี้ นี่ไล่แถวสองเสร็จปุ๊บ ไล่เส้นนี้ เส้นนี้แล้วก็ไล่แถวสามแถวสี่ แถวห้า แถวหก interlock แถวเจ็ด interlock แถวแปดแถวเก้าแถวสิบ ไล่เป็น step อย่างเงี้ย แล้วก็มาดูที่ terminal เขาจะมี โค้ด mark สาย mark สายไว้ว่า terminal สาย L สาย N เข้า terminal หนึ่งสองสามหนึ่งสอง X เข้า terminal ไหน X สิบหก X สิบเจ็ด X สอง X สามเข้า terminal ไหนออกไปทำอะไร มันก็จะมีบอก อันนี้คือไดอะแกรม หรือวงจรตู้ control ประมาณนี้นะ ต่อตามนี้แหละ ตาบอดสีว่าเรา ตาบอดสีไหม เออช่างไฟสำคัญเลยตาบอดสี ดูเจอสายไฟแต่เส้นสีแตกต่างกันนะ ช่างไฟกับช่างอิเล็กอะตาบอดสีไม่ได้ ตาบอดสีต่อสายผิด ต่อสายผิดก็บึ้มนี่ครับ บอกยาวไปว่า หางปลาแค่เข้าหางปลาย้ำต้องย้ำหางปลานะ
เออเดี๋ยวเขาทำเอากันเลยนะ
เออแล้วแต่แล้วแต่สะดวก อันนี้ อี เอ็ม จี Emergency Stop สัญลักษณ์มัน อี เอ็ม จี อันนี้ push push start เขียว push stop แดง หนึ่ง station มีสามปุ่ม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด
สิบสิบสาย
แปดสีใช่ไหมนะเก้า
อ่า
เก้าสี สิบสี สิบสี
สิบสิบสี มันก็จะมี Emergency มีมี เอ็น ซี นะ เอ็น ซี เอ็น ซี สองสอง contact นี่ Emer
แปด โอ
Emer ตามตามวงจรอ๋ออันนี้ผิดนี่หว่า เดี๋ยวต้องแก้ใหม่ว่ะ ตามแบบมันบอกว่า Emergency มี เอ็น ซี สอง สอง contact อันนี้ เอ็น ซี สีแดง เอ็น ซี สีน้ำเงิน เอ็น โอ เดี๋ยวต้องหา contact มาเติมตัวนี้เพิ่ม ของ Emergency อ่า หาที่ไหนเนาะ เอาปอกปอกสายไฟย้ำหางปลาไปก่อน อันหาไปหาดูหน้า contact ก่อน หางปลาเบอร์ เบอร์หนึ่ง S หนึ่ง S หางปลาตู้ control หาจากไหนหาจากไหนอีกหนึ่งตัว Emergency Emergency นี่สายไฟสิบคอเบอร์อะไรเนี่ย สายไฟสิบสองคอเบอร์ศูนย์จุดสาม